เล่นคนเดียวได้แล้ว <laughs> เห็นแล้วคิดถึงไทยน้ำตาจะไหล <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นสถานีมหาชัยนะคะ ชี้หน้าชี้หน้าใครหรอ ตอนนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์รถไฟนะคะ ที่โอเมะเราจะต้องเสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยเยนนะคะひゃくเยนだって。
あ、これ、これ写真撮れる？
そう、取れるよ。
ケイジ、これ中央線好きだからさ。
<laughs> 遊んでたよね。ข้างล่างก็มีเครื่องเล่นอีกนะคะ มีเยอะเลย ค่าเข้าแค่ร้อยเยนเองนะคะ ค่าเข้าสามสิบบาท แต่ว่าเราจะต้องมาเสียค่าเครื่องเล่นนะคะ หยอดทีละร้อย สองร้อยเยนนะคะ ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง ดอกซากุระก็กำลังบานเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นซากุระนะคะทุกคน ต้นใหญ่มากแต่เขาตัดกิ่งนะคะ ดอกก็เลยออกแค่เนี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นชินคันเซ็นสมัยก่อนนะคะ เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว เคจิเขาอยากจะขึ้นรถแข่งค่ะทุกคน <laughs> ขี่มอไซค์ละ คิดว่าจะขึ้นอัลบาแมน ขี่มอไซค์ซะงั้น เขาทำน่ารักมากเลยค่ะ นี่ไม่เคจิอยากขึ้นอันเนี้ย อันปังแมนน่ารักมาก อันปังแมนคาวาอิอะเนี่ย โอ้ โอ้โจซึ โอ้ ขี่มอไซค์แล้วทุกคน
この赤いメダルのボタンを押して、こうやって動く。
<laughs> ป๊าป๊าก็อดใจไม่ไหวนะคะ ไปเล่นกับเคจิซะแล้ว <laughs> แต่พอป๊าป๊าขึ้นนี่รถเล็กทันทีเลยนะคะ
はい、乗りな、早く乗りな。はい。
はいはいはい、おいで、チェンジして。
次、刑事これ。
はい、เร็ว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 
はい、はい。
はいはい、乗って。ของเคจิตังหมดนะคะはい <laughs> はい、押して。ของเคจิ
パパも乗りな。
いいよ、はい、เคจิ行って。ป๊าป๊าก็ยืนยิ้มนะคะ
どうですか？
ภูมิใจในความแบบเก่งของเคจิ
楽しい？
ママ、アンパンマン。
いいよ。
<laughs> ป๊าป๊าก็ควักกระเป๋านะคะทุกคน <laughs>
で、パパがアンパンマン？
ฝ่ายหยอดนะคะ แม่ไม่มีเหรียญแม่รอดนะคะ
これで最後にしよう。
ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าขึ้นไม่ได้นะคะ มันเล็กเกินไป เคจิขึ้นคนเดียวก็วิ่งแทบจะไม่ไปแล้วนะคะ แม่เคจิเห็นภาพรถไฟของไทยด้วยนะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์รถไฟของญี่ปุ่นที่โตเกียวนะคะ แต่ว่านี่มีภาพนี้ด้วยค่ะทุกคน อืม เห็นแล้วคิดถึงไทย น้ำตาจะไหล <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นสถานีมหาชัยนะคะ อืม แล้วก็อันนี้ก็น่าจะที่ไทยนะคะเนี่ย แต่เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าที่ไหนนะคะ มีตากผ้า ส่วนด้านบนของที่นี่ก็จะมีเกมนะคะ มีเกม มีเครื่องเล่นของเด็กๆ อ๋อ นี่ไงเคจิค่ะ เขาอยากได้อันนี้ นี่นี่นี่ เมื่อกี้บอกว่ามันมีตุ๊กตาด้วยแม่ก็ไม่รู้ว่าตุ๊กตาอะไรนะคะ อ๋อ คือตุ๊กตารถไฟ เอ้า ขึ้นกันสองคนเลย ไม่พังเหรอน่ะ
これグラスない。
はい、行って。
グラスないか。
ね。
パパ乗れるじゃん。
こっち。はい。
ใบหวยงวดนี้นะคะทุกคน
グラスないか。
แปดหกสองศูนย์
ね、ママも登って。
本当だ。
はいเป็นรถไฟที่ใช้ถ่านหินนะคะทุกคน ตรงนี้คือจะเป็น
グラスない。
ที่ใส่ถ่านหิน
ね
นี่นะคะ เขาก็จะตักถ่านหินจากตรงนี้
あ、回せる。
มาใส่เตาตรงนี้นะคะ
見て、回せるよ。
本当だ。
โอ้โหฮอนโดดา
いろいろ見えて楽しいね。
じゅっごキロにしよう。
出庫ここも動かせる。
じゅうごキロにする。
ブレーキハンドル。
ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะคะ <laughs> เคจิกำลังนั่งพัก แล้วก็ตรงนี้มีซากุระกำลังบานนะคะ
あいや、あいや、だだだ、だだだ。
วิวดีมากเลย น่าเอาข้าวปั้นแล้วก็
だだだ、だだだ。
เครื่องดื่มมานั่งดื่มนั่งทานที่นี่นะคะ
だだだ、だだだ。だだだ、だだだ。
ガタン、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 ガタン。オッケーオッケーはい、おいで。
どうしたどうした？
今の怖かった？ごめんごめん。おいでおいで。
やだ。
ごめん、もう一回。
しないしない、帰ろう。
ガタンガタンやろう。
はい。
ガタン。
でもレストラン。
行こう。ตอนนี้เรามาแวะทานอาหารกลางวันนะคะ ที่ร้านซูชินะคะทุกคน คัตเต็งซูชินะคะ คัตเต็งซูชิ เป็นร้านซูชิแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบที่สายพานหมุนๆนะคะทุกคน เคจิเขาอยากจะทานแซลมอนนะคะ เหมือนเราเคยมาทานที่นี่เลยนะคะ อุ้ย <laughs> นี่เต๋ <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ กำลังรอโต๊ะว่างนะคะทุกคน
サーモン。
サーモンだけでいいの？
うん、二つ。
ご注文したよ。
二つケージのサーモン。
そっか。
いただきます。あ。
ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะนะคะ เคจิอยากจะมาเล่นเครื่องเล่นแต่ว่าเขาปิดนะคะทุกคน เขาไม่ให้เล่นนะคะ แล้วก็มีดอกบัวให้แม่ชมด้วยค่ะ
ごめん、遊びたかった。
อืมโอ้
ねえ、コロナになっちゃうから。
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟนะคะ เคจิเขาก็สามารถดูรถไฟได้จากตรงนี้เลยนะคะ สำหรับถนนนี้ไม่ให้รถผ่านนะคะทุกคนก็คือสามารถเดินได้อย่างปลอดภัยนะคะ
誰かの電車。
まだ来ないね。
次は違う。
うん。
見て。
あ、来た来た。あ、すごいブレーキの匂い。
เคจิไปปีนภูเขาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนแม่เคจิจะพามาดูตรงนี้ค่ะ คือขับรถผ่านคือสวยมาก ก็เลยแอบขอป๊าป๊าพาแวะนะคะทุกคน ใช่
もう一回。
อันนี้คือไม่รู้ว่าคือซากุระหรือว่าอ่าอันนี้คือต้นเนี่ยนะคะคันฮีซากุระนะคะ คันฮีซากุระ คือสวยมาก อันนี้คือโอกาเมะนะคะ โอกาเมะ สวยมากเลยเนี่ยนะคะเขาเขียนว่าโอกาเมะ <laughs> เคจิหลอกให้ป๊าป๊าวิ่งนะคะ <laughs> ป๊าป๊าก็ต้องวิ่ง หอมคราวนี้แหละ
疲れた。手だけ焼けてるね。